ไม่ใช่ทางขึ้น
อันนี้ร้านค้าก่อนสิไปวัดนะคะ วัด
นี่ก็ไปอีกวัดหนึ่ง
พูสะเหล้า
นี่ก็ไปอีกวัดหนึ่ง จะมีวัดอีกวัดหนึ่ง
อันนี้บ้านคนเป็นระยะระยะเนาะ เหมือนบ้านเฮาน่ะเนาะ
อืม
ทางไปวัด
ก็เป็นกระเบื้องปกติเป็นเหมือนวิลล่า
อารี
อารีบ่
อันนี้มันจะไปเอาเขาปิด
กาแฟเครื่องดื่ม
อารีกาแฟเครื่องดื่ม
เออนี่แหละมันจะกินมาคอยจะมักมากินบุฟเฟ่อาหารตามสั่งแบบ
อืม
อร่อยใช่ไหม
เป็นข้าวแกงเป็นข้าวปุ้นอยู่นี่แหละ
อืม
โอ้ยร้านใหญ่มากค่ะ
แซ่บ
บ่ธรรมดาเด้อค่ะ
โอ้ยบ่ได้ธรรมดาพวกเฮ็ดอาหารขายอยู่ประเทศลาวรวยทั้งทุกคนน่ะ
อืม
อืม
นี่เห็นบ่บ้านเขา
โอ้
บ้านคนนะเนี่ย
คฤหาสน์
ไม่ใช่โครงการไม่ใช่อะไรนะ เป็นบ้านเศรษฐี
อ่า
ประเทศลาว
บ้านเศรษฐีประเทศลาวค่ะ
เป็นเบิดนี่แถวนี้ เขาก็ได้มาบูรณะเป็นวัด
อืม นี่มันเป็นมังกรเลยนะนั่นน่ะ มันเป็นมังกรมันไม่ใช่พญานาค
อืม
มีพระด้วย
อืม
แต่ว่าพระลาว
อืม งานศพหลวงลุงเขาจะเผาอยู่แถวนี้แหละ
อืม
อืม
จะเป็นลานเมื่อก่อนเป็นลานแบบเขาทำแบบ
เป็นป่าช้าของลาว
เป็นไม้เป็นเอาหลวงลุงมาเผาอยู่
ไม่ไม่ไม่
อ๋ออ๋อ
เฉพาะกิจ
ตรงนี้
เป็นวัดเป็นวัด
เฉพาะกิจ
แต่ก่อนมันก็เป็นพื้นดินดีอยู่นะ
อืมอืมมีหญ้าขึ้น
เนี่ย
จ้า
วัด
เออ นี่เลยมองเผาพี่ออน
อ๋อ
นี่มองเผา
อือฮึ
มองเผาเพิ่น
อ๋อที่เพิ่นเฮ็ดโกดไว้แม่นบ่
อืมนู่นไงมีโกดไว้
เออเฮ็ดโกดไว้เฮ็ดโกดไว้เนี่ยมองเผา
เออหม้องเผาหลวงลุงเพิ่น
เออมองเผา
หลวงลุงเป็นพระดังอยู่ในประเทศลาวจ้ะ
เป็นผาดัง แต่คนเต็มเบิดพระลานเนี่ย มีหมอลำเลืองเข้ามา
อืม
เต็มมีงาน
อันนั้นอีหยังยาย
อันนี้คฤหาสน์
บ้านคน
เศรษฐี <laughs> บ้านคน
ข้อยนึกว่าอั่นข้อยเห็นโดมข้อยนึกว่าไอ้
นี่เห็นเหรอนี่พวกเศรษฐีนี่
โอ้โฮอันนี้
บ้านเขานี่
ยังไม่เสร็จ
คฤหาสน์ใครเนี่ยอยู่ติดวัดเลย
เออ ของใครวะจำไม่ได้
แล้วขึ้นไปถนนต่อไปนี้ไปไหนคะ
เราจะไปวัดนี่แหละ
อ๋ออันนี้ทางขึ้นไปวัดค่ะ ถึงแล้วค่ะขึ้นมาถึงค่ะ
ไป
นู่นไงห้องน้ำ
จ้า ที่แนมเห็นคือห้องน้ำค่ะ
อืม
อันนี้เป็นศาลาจุดชมวิวเพิ่นค่ะ
อืม
ทางพู้นเป็นเมืองค่ะแนมเห็นลิบๆ
อืมเป็นเมืองข้างล่างห้อง
สเต็ปแรก
อืมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้หนูมั่ง
เราสิไปห้องน้ำกันก่อนค่ะ พูสะเหล้าพูสะเหล้าเพิ่นว่า ย่างถ่อนตัว <laughs> เพิ่นให้ย่างก็ย่าง นี่เด้อค่ะเด้อ สวยค่ะ อันนี้ย้อนแสง ห้องน้ำค่ะ toilet จุดชมวิว
เรามีนั่นไงรูปหลวงพ่อ
จ้ะ
ขออนุญาตนะคะ ขอถ่ายรูปนั่น
เดี๋ยวสิไปจุดชมวิวพุ่นเด้อค่ะ อันนี้เป็นศาลาที่จุดชมวิวเมื่อกี้นี้ค่ะ อันนี้สาวๆเพื่อนก็มายืนจุดชมวิวเหมือนกันค่ะ จุดชมวิว จุดชมวิวค่ะ วีบ เห็นบอกค่ะสาวๆเพิ่นก็ถ่ายรูปคือกัน <laughs> ตรงนี้นะคะ ตอนนี้น่าจะ10 โมงได้ยังเนี่ย พุ่นเด้อค่ะ แม่น้ำ พุ่นเด้อค่ะสะพานข้ามไปเมืองปากเซ ค่ะ
ไม่น่า ว้ายเจอแล้วพี่ออนว่าแล้วเชียว
เจออะไรคะ
นี่แหละไม่น่าหลังกลับมา
จ้า ระฆังค่ะ คุณนายค่ะ หันหน้ามานิดนึงคุณนายเพิ่นเป็นคนพามา โอเค อันนี้พระแม่กวนอิมจ้ะ อันนั้นพระแม่ธรณีค่ะ เป็นรูปปั้นพระแม่ธรณีค่ะ
เอาให้พี่ออนเป็นคนถ่ายเดี๋ยวส่งให้ก่อน ส่งให้ด้วย
น่าจะเป็นโรงแรมค่ะ เพราะเห็นเพื่อนบอกว่าเป็นโรงแรมที่เขากำลังสร้าง อันที่มองเห็นดอกเป็นดอกงิ้วเด้อค่ะ ดอกงิ้วป่า ทางโน้นเป็นเมืองปากเซค่ะ วืบ วืบ จ้า ติดกับศาลาชมวิวเด้อค่ะ ติดกับลานชมวิว อันนี้เป็นพระแม่กวนอิมนะคะ วิบ พระแม่กวนอิมค่ะ จ้ะ อันนี้อยู่ทั้งผู้เด้อค่ะสิบอกให้ อันนั้นพระแม่ธรณีค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งค่ะ นี่อีกมุมหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ นี่คือหอไหว้รูปเหมือนนะคะ จ้า ถอดเกิบข้างล่างค่ะ
อนุญาตนะเจ้าค่ะ
หอไหว้รูปเหมือน อันนี้จากป้ายปักเพิ่นว่าพระบริวารเด้อค่ะ จ้ะ โอ้ เขาห่มค่ะ บัดนี้เขาห่ม หอไหว้รูปเหมือนเพิ่นงามค่ะ อันนี้คือพระบริวารค่ะ พระหลายๆปรางเนาะค่ะเนาะ พระหลายๆปราง อันนี้พระบริวารนะคะ มีพระปาง มีเกือบทุกปรางค่ะ ปางห้ามญาติ ปางมารวิชัย พระศิวลี ค่ะ ก็ยาวเติบ ก็ยาวเติบค่ะ บ่มีความชำนาญเรื่องปรางต่างๆนะคะ แต่กะถ่ายให้เบิ่งค่ะ อันนี้วัดพูสะเหล้า วัดพูสะเหล้าเพิ่นว่า จ้า
ขออนุญาต
จ้า ถัดไปคือเมืองปากเซเด้อค่ะ พระพุทธรูปที่เรามองเห็นมาแต่ตอนอยู่สะพานเซนะคะ ทางนั้นคือซิ่วทิวเขาเด้อค่ะ จ้ะ ที่มองเห็นริบๆคือสะพานข้ามเซเด้อค่ะ